สวัสดีครับวันนี้จะพา ทุกคนนะครับ มาทำ ผัดเผ็ดเครื่องในไก่ใส่ ใบกัญชานะครับ เราก็นำเครื่องในไก่ที่เรา ซื้อมาจากตลาดนะครับมาลวนก่อนนะครับเราจะได้ประมาณเครื่องในไก่ประมาณนี้นะครับ สำหรับเครื่องพริกแกงนะครับ ของผัดเผ็ดนะครับก็จะมีพริกนะครับมีข่า กระเทียมหอมนะครับ
ใช้
แล้วก็มีตะไคร้นะครับแล้วก็จะนำไป โขลกในครกนะครับ สำหรับผักใบเขียวเราก็ จะมีนี่ครับผักใบเขียวแล้วก็มีข่านะครับใบมะกรูด แล้วก็จะมีพริกสดนะครับ แล้วนี่ก็คือกะเพรานะครับสดๆนะครับ ที่เราจะมาผัด ครับก็นำเครื่องแกงเข้ามาตำนะครับ เอาแค่หยาบๆพอเราไม่ต้องเอาละเอียดมากนะครับเพราะว่า ผัดจะได้เห็น เครื่องแกงด้วยนะครับจะได้มองเห็นนะครับ ครับ เอาแค่พอให้พริกแตกนะก็พอใช้ได้แล้วครับ ตั้งเตาครับน้ำมันลง จากนั้นก็นำเครื่องแกง ลงมาเลยครับ กลิ่นหอมนะครับ ของเครื่องแกงแตะจมูกทันทีนะครับ ครับเมื่อเราผัดเครื่องแกงนะให้ออกสีเหลืองนะจะได้หอมๆครับจากนั้นเราก็ใส่ เครื่องในไก่ครับที่เรารวนไว้แล้วนะครับ นี่ครับ
น้ำล้างครก
ครับเดี๋ยวตั้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ ครับจากนั้นเมื่อได้ที่นะครับเราก็น้ำมันหอยลงมาเลย ตามด้วยชูรส เพิ่มรสชาติ
ตาล
น้ำตาล
แล้วแต่ชอบ รสดี
ใส่รสดีไปนิดนึงนะครับ
เดี๋ยวจะใส่ใบ
ครับผักใบเขียวลงนะครับ ตามด้วย ใบมะกรูดนะครับพริก
มันก็ ให้หอมกลิ่นน้ำปลาน่ะ
เอาปลาลงครับ
รอบๆข้าว ต้องปล่อย
เทรอบๆกระทะเลย
มันจะได้กลิ่นหอมใส่ใบกะเพรา
ตามมาด้วยใบกะเพรา เท่านี้ก็ได้
ผัดเผ็ดเครื่องใน
ผัดเผ็ดเครื่องในไก่
ใบ
รส นุ่มๆนะครับ พร้อมขึ้นจานรับประทานได้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ